ไปเริ่มต้นกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเขาเดินหน้าโครงการเริ่มเพื่อรอดนะครับเพื่อนำ SME เนี่ยมาปรับตัวสู่ความยั่งยืน แล้วก็จะให้สินเชื่อนะครับเพื่อความยั่งยืนที่ดอกเบี้ยพิเศษ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยครับ คุณพิกุลศรีมหันต์นะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ SME ของธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยว่าธนาคารไทยพาณิชย์ครับเดินหน้าโครงการเริ่มเพื่อรอดสนับสนุนให้ลูกค้า SME ปรับตัวสู่ความยั่งยืนด้วยการอบรมให้ความรู้การให้คำปรึกษาและการช่วยเหลือทางการเงินผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนหรือว่า Sustainable Financing นะครับดอกเบี้ยพิเศษที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและโครงการที่ปรึกษาทางธุรกิจ scb SME Mentor รุ่นที่ สี่ Sustainability จะผนึกกำลัง สาม หน่วยงานรัฐนะครับก็คือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ เอ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่า ดีป้า นะครับและอีกหนึ่งบริษัทเอกชนก็คือบริษัท แพ็ค Corporation นะครับร่วมกันนำความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการสร้างความยั่งยืนในธุรกิจใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมนำเสนอให้กับนักธุรกิจ SME รายอื่นๆครับ
งานแถลงข่าววันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยปรับตัวเข้าสู่การปรับตัว เพราะมีอีกหลายเรื่องมาก เช่น เอ ไอ จะมา disrupt ไหม หรือเทคโนโลยีใด ๆ หรือตลาดเปลี่ยนไปสังคมผู้สูงอายุมามากขึ้น สังคมคนรุ่นใหม่จะฟังจะชอบแบบไหนที่แตกต่างจากสังคมรุ่นเก่า เรื่องแบบนี้ต้องเกิดการปรับตัว วันนี้เราก็เป็นมากกว่าธนาคารในการที่จะพาผู้ประกอบการ SME เนี่ยปรับตัวเรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ย สามจุดเก้าเก้า แล้วถ้าเกิดผ่านมาตรฐานการวัดคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราลดให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีแรกก็ถามว่าแตกต่างจากสินเชื่อปกติทั่วไปเนี่ยประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับยังได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวจัดแคมเปญเพื่อผู้ประกอบการ SME ครับในการสนับสนุนค่าปรึกษาด้านการปรับตัวธุรกิจสู่ความยั่งยืนวงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน สองแสน บาทต่อปีรวมทั้งหมดนะครับไม่เกินรายละ ห้าแสน บาทต่อนิติบุคคลโดยตั้งเป้าจำนวนลูกค้า SME นะครับเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิจการและสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนประมาณปีละ สองพัน ล้านบาท ที่ผ่านมาธนาคารไทยพาณิชย์ก็มุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือลูกค้าครับเพื่อปรับตัวรับกับความท้าทายทั้งในรูปแบบของสินเชื่อการจัดกิจกรรมสัมมนาและหลักสูตรการให้ความรู้ต่างๆเพื่อส่งผลให้การบริหารจัดการคุณภาพพอร์ตสินเชื่อลูกค้า SME มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยณสิ้นไตรมาสสามของปีนี้นะครับพอร์ตสินเชื่อลูกค้า SME มีจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทและมีอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพปรับตัวดีขึ้นแล้วเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้วครับ
เป็นโครงการดีๆนะคะจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME นั้นสามารถปรับตัวรับกับความท้าทายในยุคปัจจุบันได้ละค่ะ